ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร้องเพลงพิเศษในพิธีไว้อาลัยมอบให้แด่นักแสดงสาวแตงโม นิดาสำหรับนักร้องรุ่นใหญ่ปุ๊ อัญชลีครับ โดยเจ้าตัวเผยว่าในคืนแรกตนเองจะเป็นคนร้องเพลง ส่วนในวันถัดไปก็จะมีนักร้องท่านอื่นๆมาร้องเพลงในงานนี้ด้วย ส่วนข้อความที่ได้โพสต์ใน ไอ จี เนี่ยมาจากคำพูดของโบ TK ซึ่งเป็นคำพูดในคัมภีร์ ฟังแล้วรู้สึกชอบและอยากให้กำลังใจโบด้วย ส่วนตัวคิดว่าเรื่องนี้หากพูดความจริงทุกอย่างจะจบลง
พี่ปุ๊ขอกล้องหนูหน่อยนะ
เรื่องเนี้ยถ้าพูดความจริงตั้งแต่ต้นเนี่ย
อา
มันก็น่าจะจบ
อือฮึ
นะคะแค่นั้นเอง
อืม
ก็ไม่ต้องมามาทำให้ทุกคนต้องวุ่นวายต้องเอาใจช่วยต้องขอบตาดำต้องต้องคาดหวังนู่นคาดหวังนี่ว่าคดีเมื่อไหร่จะจบสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่พี่โพสต์ไปเพราะว่าพี่รู้สึกว่าให้กำลังใจโบด้วย
อา อา
นะเพราะโบเขาพูดพูดในมีความมีความในตรงนั้นว่า
อา
ว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าจะอันตรายไหมออกมาพูดความจริงอย่างเงี้ยโบเขาเป็นคนเข้มแข็งเขารู้ว่าเขามั่นใจอ่ะ ในสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำ เขาเพียงแต่ว่าเฟิร์นเขาไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องต้องออกมาที่จะพูดแล้วก็ให้ความจริง
พี่ปุ๊จะไปร่วมพิธีด้วย
ด้วยด้วยค่ะใช่ค่ะแต่ละวันก็จะมีเพลงพิเศษวันแรกก็จะเป็นพี่ร้อง วันที่สองก็น่าจะเป็นบอยพีซเมเกอร์ วันที่สามอาจจะเป็นบีภูริพัฒน์ แล้วก็จะมีนักร้องคนอื่นที่มาร่วมก็มีน้องโรสสิริคุณแอนนันทนาบุญหลง
ตอน ตอนนี้เตรียมการอะไรไปถึงไหนแล้วพี่ปุ๊หมาย
ในในส่วนของ
การจัดการ
ถึงในในส่วนของพี่เองเรื่องขั้นตอน
พี่เอง ได้ได้เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้ในส่วนของพี่เอง
อ๋อ ตอนนี้คือเราจะมีการซ้อมเพราะว่ามันจะจะถึงแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการซ้อมนักดนตรีมีการซ้อมนักร้องทีมนมัสการทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งทีมปฏิคมก็คือการดูแลคือคือมีหลายส่วนงานมากที่จะต้องทำเพลงเปลี่ยนไป
อะฮะ อา แต่พี่ปุ๊
มีจะเพลง
อ๋อ พี่ปุ๊ก็ร้องทั้ง สาม คืนเลยเหมือนกัน
เออไม่อาจจะมีเพลงพิเศษ
อา
คือของเราจะมีทีมนมัสการจะร้องเพลงรวมกันให้ที่ประชุมร้องด้วยกันแล้วก็เพลงพิเศษวันแรกจะเป็นพี่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ trueinside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ